โอ้เธอ วันนี้นะคะ ตื่นมาก็ต้องเหมือนเดิมค่ะคุณแต่งตัวเพื่อไปทำงานแล้ววันนี้นะคะธีมงานค่ะคุณไปทำงานให้ลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าจะต้องเป็นงานแบบว่าเป็นงานกลางคืน แต่ว่าเธอเรามาทำงานเราไปจัดงานเนาะเราก็จะต้องแต่งตัวให้เข้ากับงาน แต่เอ๊ะเธอชุดวันนี้ลูกค้าเป็นธีมแบบว่าขอให้มีสีทองเธอ ฉันก็บอกว่าอ่ะ ชุดนี้ดีไหม แต่เธอชุดนี้มันเยอะไปมะสำหรับฉัน ฉันก็ว่านะ มันคือชุดนี้มันคือแต่งตัวไปแบบว่าไปแย่งซีนลูกค้า เราจัดงานเราก็ไม่ควรจะแย่งซีนลูกค้าไหมเธออ่ะไม่เอาว่าเธอ ฉันว่าไม่ได้เธอ ชุดนี้ฉันต้องไม่ผ่านจ้ะชุดนี้ฉันบอกว่าบอกเลย เก็บไว้ออกงานแบบว่า หรูหราดีกว่าเธอ เก็บค่ะ อยู่บ้านก่อนนะจ๊ะเธอ เนี่ยอ่ะดูสิ เธอว่าเสื้อตัวนี้จะเสียใจไหมร้องไห้ไหม <laughs> เธออ่ะต่อไปฉันเปิดดูอ่ะดูตัวใหม่ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวดูสิตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นเสื้อสูทนะ เธอเป็นสูทกอมเนาะเธอเนาะแต่ว่าแบบเออเป็นสูทกอมยาวอ่ะเธอมันก็เป็นสูทแบบว่าเป็นคือวันนี้ธีมของฉันนะฉันตั้งใจอยากจะใส่อะไรที่มันเป็นโค้ทอ่ะเธอเข้าใจใช่ปะมันเป็นสูท โค้ทเป็นแบบว่าอะไรที่มันยาวๆฉันไม่ต้องการใส่สั้นเลยเธอ แต่ว่าอ่ะก็ใส่แล้วก็เก็บจ้ะเธอ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเอาตัวใหม่ ตัวใหม่เป็นอะไรเธอ อ่ะตัวนี้ก็ละกันอ่ะตัวนี้ก็สวยนะเธอ ตัวนี้เธอฉันยังไม่เคยใส่ตัวนี้ออกงานเลย ตัวนี้นี่ของแบบว่าพี่จอมเธียเตอร์ทำให้นะเธอ นี่สวยมากตัวนี้คือปักเลื่อมแน่นมาก แต่แบบ ลูกค้าให้มีสีทองเราจะมีอะไร ก็มีสร้อยทองไปละอันหนึ่งแต่ว่า เธองานเป็นงานกลางคืนนะเธอ เราจะยังไงดี ก็หรูหรานะเธอตัวนี้ฉันก็ชอบนะ detail ดีแต่บอกว่า เก็บไว้เวลาเป็นงานที่เราต้องไปออกงานจริงๆเนาะเพราะวันนี้เราจะต้องทำงานเยอะอะเธอ เธอแล้วมันแบบว่าทำงานเยอะแล้วฉันจะต้องแบบกุยกรายขนาดนี้เธอ เกรงใจลูกค้าเหมือนกันนะเธอว่ามา หรือจะเอาไปเปลี่ยนคืนนี้ อ่ะคิดไม่ตกอีกละอ่ะกลับมาใหม่ค่ะอ่ะเดินวนค่ะเธอจ๋าอ่ะชุดนี้จะยังไง อ่ะ คิดไว้ก่อนเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ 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 คือเข้าใจใช่ป่ะเธอ เราไปทำงาน แล้วลูกค้าจะให้นั่งกินด้วย นั่งดินเนอร์ด้วย แต่เราบอกว่าเราไม่ขอนั่งดินเนอร์ด้วย เพราะว่าเธอฉันเป็นคนแบบว่าอายเวลาการนั่งกินดินเนอร์กับลูกค้าแล้วจัดงานด้วยมันดูแปลกๆอ่ะ ฉันก็เลยบอกว่าขอแต่งตัวสวยไปงาน แต่อันตัวนี้ก็สวยนะเธอ เป็นแบบว่าลายเสือ นี่ลายเสือสวยนะเธอ แต่สีมันเป็นแบบว่า มันทองทองเงินเงิน เอาไงดีอะอ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อน กระจก เดินชมก่อนเธอ เธอกิจวัตรประจำวัน ชุดนี้ คือจริง ๆ เธอควรจะเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนนะตือเธอมาเตรียมทำไมตอนเช้า แต่ก็ว่าแหละเธอฉันเป็นคนไม่ชอบแต่งตัวเตรียมของกลางคืน เธอเตรียมตอนเช้านี่แหละมันสดดี เอาไงอะเอาเดินไปเดินมาอะกลับ ฉันว่าเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแล้วค่ะตือ ตัวนี้มันคือ เดี๋ยวจะไปแย่งซีนเขาอีก เพราะวันนี้เขาต้องการบอกว่า เธอเรียบโก้แต่ว่าให้มันมีความเป็นทองทอง เอาไงอะสองตัวนี้ฉันว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า เธอเพราะว่าดูฟาดไปนะ กลับมาตัวเดิม เราเป็นมนุษย์ทำงาน ฉันว่าตัวนี้แหละเธอ ฉันว่าตัวนี้เรียบร้อยสุดมะ ตัวนี้เรียบร้อยสุดแล้วก็ทำงานก็ได้ แล้วก็อยู่ในงานก็ได้ แล้วก็ใส่เสื้อกั๊กข้างในเลยเธอ ใช่ป่ะฉันว่าตัวนี้โอเคนะเธอ แล้วมันก็เป็นโค้ทยาวตามที่ฉันต้องการ คือโจทย์วันนี้ฉันอยากจะแต่งตัวเป็นโค้ทยาวอะเธอเข้าใจใช่ปะคืออันนี้อะต่อไป ช่วยด้วยเรื่องกระเป๋าจ้ะกระเป๋าอะงั้นเอากระเป๋าไป กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าแบบนะ ฉันก็เอาไปเลยค่ะ คุณขา Plexiglass ของ Chanel ตัวนี้อาจจะช่วยชีวิตฉันได้เพราะมีสีทองนี่เธอ อ่ะ ดีไหมอ่ะพี่โอตัวนี้อ่ะพี่โอว่าสวยไหมก็เข้าเนาะก็ดูทะมัดทะแมงแล้วก็ทำงานแล้วก็แบบ ไม่ไปเด่นเกินลูกค้า เธอว่ามา โอเคค่ะ นะบ๊ายบายเธอเจอกันจ้า